ติชนัทฮัน ชีวิตเพื่อสันติภาพ สงครามโหดร้ายเพียงไหน ใครเล่าจะเข้าใจได้ดี เท่ากับผู้ที่ผ่านสงครามมาแล้ว ดังเช่น ท่านติชนัทฮัน ผู้ที่เกิดและอยู่ท่ามกลางไฟสงครามมาตลอดชีวิต เด็กชายนัทฮัน เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งเป็นปีที่ ห้าสิบสาม นับตั้งแต่เวียดนามตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ครอบครัวของท่านทุกข์ยากแสนสาหัส เช่นเดียวกับครอบครัวชาวเวียดนามที่ไร้เสรีภาพทั่วไป แต่ท่านก็ได้รู้จักความสุขและความล้ำค่าของชีวิตจากแม่ของท่านเอง ความรักของแม่ช่างหอมหวนดั่งกล้วย ข้าวที่หวานหอม และน้ำอ้อย ข้าพเจ้าไม่เสียใจที่ทิ้งแม่มาบวช แต่เสียใจที่ตัวเองต้องตัดสินใจเช่นนั้น ทุกคืนข้าพเจ้าสวดภาวนาให้แม่ แต่ไม่อาจได้ลิ้มรสกล้วยที่เยี่ยมยอด ข้าวหอมหวานคุณภาพเลิศ และน้ำอ้อยแสนอร่อยอีกต่อไป ท่านบวชเป็นเณรในพุทธศาสนานิกายเซน เมื่ออายุเพียง สิบหก ปี ในขณะที่เด็กหนุ่มส่วนใหญ่ได้รับการชักชวนให้เข้าร่วมกับขบวนการเวียดมินเพื่อต่อสู้กับฝรั่งเศส ด้วยปณิธานอันแรงกล้าที่จะทำงานรับใช้พี่น้องร่วมชาติ หลังจากเข้ารับการอุปสมบทที่วัดตื่อหิว เมืองเว ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ติชนัทฮัน หรือพระนัทฮัน ก็เริ่มเดินทางเทศน์สั่งสอนให้กำลังใจผู้คนตั้งแต่เหนือจรดใต้ ในที่สุดกองทัพเวียดมินก็สามารถรบชนะฝรั่งเศสที่เดียนเบียนฟู ฝรั่งเศสจึงคืนเอกราชให้เวียดนาม แต่เนื่องจากอุดมการณ์ทางการเมืองที่ต่างกัน ประเทศเวียดนามจึงถูกแบ่งเป็นสองส่วน คือเวียดนามเหนือเป็นคอมมิวนิสต์ และเวียดนามใต้เป็นประชาธิปไตย ตามข้อตกลงเจนีวา ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นับแต่นั้นชาวเวียดนามต่างก็ลุกขึ้นมาฆ่าฟันกันเอง ตลอดเวลาที่สงครามกลางเมืองเกิดขึ้น ท่านติชนัทฮัน เป็นเสมือนเสาหลักแห่งคุณธรรม ที่ส่งเสริมให้เวียดนามรวมกันได้อย่างสันติ วัดตื่อหิวที่ท่านประจำอยู่จึงเป็นที่หลบภัยของทั้งสองฝ่าย ส่วนโรงเรียนสำหรับเยาวชนเพื่อให้บริการสังคมที่ท่านก่อตั้งก็ได้รับการขนานนามจากสื่อต่างชาติว่าเป็นเมล็ดพันธุ์เล็กๆแห่งสันติภาพ นักเรียนกว่า หนึ่งหมื่น คนที่จบจากที่นี่จะเดินทางไปยังท้องถิ่นชนบทเพื่อช่วยฟื้นฟูหมู่บ้านที่พังทลายเนื่องจากสงคราม ความพยายามช่วยเหลือชาวเวียดนามให้สามารถใช้ชีวิตอย่างสันติท่ามกลางสงคราม ทำให้ท่านได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง จนได้เข้าศึกษาวิชาศาสนาเปรียบเทียบ และสอนศาสนธรรมที่มหาวิทยาลัยพรินสตัน และมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า อเมริกาเข้ามาช่วยเหลือเวียดนามได้อย่างเต็มตัว เพื่อชิงอำนาจจากเวียดนามเหนือ ท่านจึงเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อต่อต้านสงครามครั้งนี้โดยยึดหลักอหิงสา แต่การเห็นใจทั้งสองฝ่ายกลับทำให้ท่านถูกต่อต้านจากรัฐบาลเวียดนามอย่างหนัก และในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ขณะที่ท่านเดินสายแสดงปาฐกถาในสหรัฐอเมริกาเพื่อเรียกร้องให้ยุติสงคราม ท่านก็ถูกห้ามกลับเข้าประเทศ อย่างไรก็ตาม เพียงสองปีที่ลี้ภัยในฝรั่งเศส ท่านติชนัทฮันก็จัดตั้ง Unifil Buddhist Church เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้อพยพชาวเวียดนามได้สำเร็จ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ท่านซื้อที่ดินในเมืองบอร์โด และสร้างหมู่บ้านพลัมขึ้น เพื่อเป็นทั้งวัดและศูนย์ปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่ ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นชุมชนทางจิตวิญญาณ ที่ต้อนรับผู้สนใจการพัฒนาจิตทุกเชื้อชาติศาสนาจำนวนหลายพันคนในแต่ละปี ท่านติชนัทฮันได้หลอมรวมความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายแบบเซนเข้ากับหลักธรรมในพุทธศาสนาและปรัชญาตะวันตก จนได้มีวิธีการสอนธรรมะที่มีรูปแบบเฉพาะตัวและเพลิดเพลิน คือสอนโดยใช้ถ้อยคำเรียบง่าย ทว่าเปรียบเปรยลึกซึ้ง เช่น เปรียบมนุษย์ทุกคนเหมือนดอกไม้ที่สามารถเบ่งบานได้ด้วยตัวเอง เปรียบสติที่ไม่ได้ฝึกเหมือนกับกบตัวน้อยที่กระโดดไปมา ท่านได้สร้างกิจกรรมที่สอดแทรกกุศโลบายให้ผู้ฝึกมั่นใช้สติในกิจวัตรประจำวัน โดยไม่มีลักษณะฝืนใจหรือบังคับ เช่น การสงบนิ่งเพื่อได้ยินเสียงระฆัง การเดินชมสวนและจิบชาอย่างมีสติ รวมถึงการทำสมาธิภาวนาหลากหลายรูปแบบ เมื่อสงครามเวียดนามยุติลง ท่านติชนัทฮันได้ทราบว่ามารดาและเพื่อนรักของท่านเสียชีวิตแล้ว ข่าวนี้ทำให้ท่านเสียใจมาก จนล้มเจ็บ ท่านพยายามเยียวยาตัวเองด้วยการเจริญสติตามลมหายใจ ซึ่งเป็นวิธีเดียวกับวิธีที่ท่านสอนเหล่าศิษย์ให้ปฏิบัติอยู่เสมอ ลมหายใจจะนำเรากลับมาอยู่กับกาย เมื่อกายกับใจอยู่ที่เดียวกัน เราก็อยู่กับปัจจุบันขณะ การหายใจอย่างมีสติทำให้เกิดพลังแห่งสติ เกิดพลังของสมาธิ เมื่อเรามีสติ มีสมาธิ เราจะสามารถสัมผัสสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราอย่างลึกซึ้ง นำมาซึ่งพลังแห่งปัญญา ซึ่งจะเยียวยาให้เราออกจากความโกรธ ความเศร้า ความสับสน มีความมั่นคงในตัวเอง อย่างไรก็ดี ใช่แต่เหยื่อเท่านั้นที่ได้รับผลจากสงคราม ผู้ลงมือก็ทุกข์ทรมานไม่ต่างกัน ลูกศิษย์ชาวอเมริกันคนหนึ่ง ซึ่งเคยร่วมรบในสงครามเวียดนามเล่าว่า เขาเคยอบคุกกี้ผสมดินปืน แล้วเอาไปวางตามถนนเพื่อล้างแค้นให้เพื่อนที่ถูกทหารเวียดกงฆ่า ภาพของเด็กที่ท้องไส้ทะลักดิ้นทุรนทุราย เพราะกินคุกกี้เหล่านั้นยังคงฝังแน่นอยู่ในความทรงจำ ทำให้เขาทุกข์ทรมานใจมาตลอด ยี่สิบ ปี ท่านติชนัทฮันบอกกับศิษย์คนนี้ว่า วันนั้นเธอฆ่าเด็กไปห้าหกคน แล้ววันนี้เธอจะช่วยชีวิตเด็กสักห้าหกคนได้ไหม เขาจึงตกลงใจช่วยเหลือเด็กๆ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ อันที่จริง สงครามคงไม่เกิดขึ้น ถ้ามนุษย์ปฏิบัติตามคำสอนของท่านติชนัทฮันที่บอกว่า ถ้าเรามองดูตัวเองอย่างลึกซึ้ง เราจะมองเห็นตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งอื่นๆเสมอ และเมื่อเราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน เราจะไม่สามารถทำร้ายใครได้เลย แม้รัฐบาลเวียดนามจะอนุญาตให้ท่านกลับเข้าประเทศได้ตั้งแต่ปีคศสองพันห้า แต่ปัจจุบันท่านติชนัทฮันก็ยังคงพำนักอยู่ที่หมู่บ้านพลัม ประเทศฝรั่งเศส เพื่อเขียนหนังสือ สั่งสอนธรรม และเดินทางไปแสดงปาฐกถาช่วยคนทั่วโลก ให้สามารถดำเนินชีวิตอย่างเป็นสุขในสังคมปัจจุบัน
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks